ทุกคนมาจิบกาแฟอาบแดดนะคะ ตอนนี้นะหน้าข่อยก็เป็นสีแทนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าตากแดดทุกเช้าทุกแลงเบิดมื้อเลยนะคะ อ่า ช่วงนี้เราต้องตักตวงแสงแดดไว้นะคะทุกคน อ่า เดือนกันยาตุลาไปนะก็จะ อ่า แดดก็จะน้อยลงสินะคะ ก็จะเข้าช่วง อ่า ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วสินะคะ ฝนก็จะตกบ่อย แล้วก็ อาจจะเข้ายามหนาวสินะคะ ก็จะบ่ค่อยมีแดด ช่วงนี้แดดออกเราก็ต้องตักตวงตวงแสงแดดไว้ในร่างกายนะคะ ทุกคนเดซี่สวยบ่คะ บานเยอะแล้ว ตรงนี้อีกค่ะ สวยบ่คะ สวนดอกเนาะดอกไม้น้อยๆ เบ่งบานเยอะแล้วนะคะทุกคน เบิ่งดอกสีแดงด้วยค่ะ มันเกิดที่กันหลายมันก็เลยดอกน้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีดอกใหญ่ให้ชมอยู่นะคะทุกคนเนี่ย นี่นะคะ ดอกใหญ่นะคะ พุ่นน่ะ ขั้นบานก็จะหลายอยู่ ขั้นแห่งท่านในบาน ดูค่ะทุกคน หลายเติบอยู่เด้ <laughs> แต่ว่าหมองหันยังบ่เกิดนะคะ ดอกไม้คือกันนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเบิ่งว่า อ่า เดือน อ่า อย่างเดือนหน้ามันจะเกิดบ่นะคะ ไปเราไปชมแปลงผักนะคะ มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ มื้อนี้ข่อยได้ อ่า เข้างานบ่าย บ่ายสามครึ่งถึง อ่า อ่า สามทุ่มสี่สิบนะคะทุกคน ยามมื้อเช้าก็ ชมบรรยากาศอยู่บ้านนะคะ ทุกคนเบิ่งข่อย เมื่อวานนี้ข่อยก็แปะผักสลัดนะคะ เบิ่ง ผักสลัดข่อยก็สวยอยู่ นี่แหละ แปะไว้ นะคะ ตอนนี้ผักนะกำลังจะงามนะคะ เดี๋ยว อ่า เดือนอ่า กรกฎานะถ้าเบิ่งว่า อ่าจะ งามส่ำใด เพราะว่าช่วงกรกฎาสิงหา อันต้นอันนี้ก็จะออกดอกนะคะ มันฝรั่ง แล้วก็ พืชผักก็ค่อยก็จะเป็นหมากนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นแค่นี้แหละค่ะ อ่าฉุนค่ะ <laughs> หอมจนฉุนในขนาดยังบ่ทันได้บานหมดเลยค่ะทุกคน ในขนาดยังบ่ทันได้บานเบิดบานน้อยๆหนึ่งก็ฉุนนะคะ นั่นแหละ งามบ่คะ บรรยากาศดีบ้านป่า บ้านป่าชนบทสวีเดนนะคะ ทุกคน ดอกอันนี้นะเอียริกนะ บานหลายแล้วนะคะ ทุกคนดูค่ะ งามบ่คะ ทุกคนดอกเอียริกสวยหรือเปล่าคะ สีม่วงเนี่ยเป็นสีโปรดปรานเลยล่ะค่ะ อ่า แต่ว่าข้อยก็ชอบดอกไม้ทุกสีล่ะค่ะทุกคน ดอกไม้ทุกสีก็มีความสวยงามนะคะ แต่ว่าสีนี้ก็จะพิเศษแน่ สีม่วง <laughs> อากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นมากเลย ทุกคนมื้อนี้ข้อยอาจจะมาเว้าทุกคนฟังว่าข้อยน่ะมีปัญหานะคะ อ่า ปัญหานี้ก็ อ่า เรื่องการโอนเงินไปเมืองไทยนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้น่ะข้อยโอนเงินกลับบ้านหลายครั้งติดต่อกัน ใช้ระยะเวลาน่ะบาง บางครั้งก็บ่ถึงห้ามื้อจั่งซี้น่ะค่ะ อ่า ข้อยเคยเว้าทุกคนฟังว่า ข้อยอยากที่จะซื้อ ซื้อที่จากงานหนึ่งเพื่อที่จะไปปลูกกระท่อมน้อย อ่า อยู่ตอนเฒ่าน่ะค่ะทุกคน แล้วข้อยก็จะโอนเงินไป อ่า จ่ายล่วงหน้าจาก อ่า ครึ่งหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วทีนี้พอข้อย อ่า โอน ก็ แบบว่า บ่ผ่านน่ะค่ะทุกคน เพราะข้อยน่ะ อ่า อยู่ในช่วง อ่า ตกงานน่ะค่ะ แล้ว เขาน่ะอยากให้ข้อยชี้แจงว่าข้อยเอาเงินมาแต่ไส แต่การที่ การที่เราโอน เราก็ชี้แจงไปแล้วว่าเงินจากการทำงานน่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ข้อยน่ะอยู่ในช่วงที่ อ่า ตกงานแล้วเพิ่งจะ อ่า ได้งานซัมเมอร์จั่งซี้น่ะค่ะ แล้วข้อยก็โอนเงินหลายเทื่อน่ะค่ะ อ่า ข้อยก็เลย อ่า เขาก็ส่งอีเมลมาหาข้อยค่ะทุกคน ข้อยก็ให้พ่อใหญ่ อ่า ติดต่อไปทางธนาคารแล้วก็ส่ง อ่า เอกสารจากคีบราน่ะค่ะ อ่า ทุกคนจำได้บ่ว่าปีที่แล้วน่ะข้อยได้ซื้อบิตคอยน์น่ะค่ะ ซื้อบิตคอยน์จาก อ่า แอป อ่า Safaro น่ะค่ะทุกคน แล้วทีนี้ อ่า ข้อยเลยขาย แต่ตอนนั้นข้อยมีกำไรแค่พันเดียวข้อยก็เลยขายน่ะค่ะ แล้ว อ่ แบบว่าการเสียภาษีบ่ว่าเงินจากเท่าใดเท่าใดเราต้องเสียภาษีนะคะทุกคน แล้วการเสียภาษีเรานี่เราก็เสียอัตโนมัติอ่าจากที่เงินเข้าบัญชีเราแม่นบ่ทุกคน แล้วมันก็ผ่านคีบรานะคะอ่าก่อนที่เราน่ะจะได้เงินจากสกัดทุกคนเขาก็จะชี้แจงรายละเอียดว่าเขาหักภาษีเราจากไสจากไสซึ่งมันมีข้อมูลตรงนั้นเบิดเลยค่ะทุกคน นั่นแหละข้อยก็เลยได้อ่าไปปริ้นอ่าเอกสารแล้วก็ส่งไปธนาคารนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ข้อยก็ยกเลิกการโอนเงินแล้ว ทุกคนมันบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะถ้าขนาดนี้เป็นเงินแค่นิดเดียวทุกคน <laughs> เงินน่ะบ่หลายเด้ ทุกคนก็ยังถูกตรวจสอบนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากว่าเราน่ะได้โอนเงินไปทางบ้านน่ะหลายครั้ง เขากลัวว่าเราน่ะจะเป็นการอ่าฟอกเงินได้เงินน่ะดำมาหรือเปล่าอิหยังซี้นะคะทุกคน นี่แหละข้อยก็เลยโอ๊ยตายนี่ขนาดเงินน้อยๆก็ยังมีปัญหาส่วนข้อยมีเงินล้านเงินโกดส่งกลับบ้านสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> แม่นบ่ทุกคน นั่นแหละนะคะข้อยก็เลยคุยกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยว่าเออเราก็ต้องอ่าทำตามกฎกติกาเขาเพราะว่าทางนี้อ่าอ่าแบบว่าทางธนาคารนี่อ่าคือเมืองไทยก็มีปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละค่ะคือเขาอยากรู้ว่าเราได้เงินมาจากไสคันเราได้เงินมาจากการอ่าลงทุนจั่งซี้เราอาจจะได้เสียภาษีเพิ่มทางเมืองไทยอิหยังซี้นะคะทุกคนนั่นแหละอันนี้ก็เลยอ่ามาเว้าทุกคนฟังนะคะแต่ว่าตอนนี้ข้อยก็ระงับการโอนเงินแล้วข้อยคิดว่าข้อยกลับบ้านข้อยจั่งค่อยจะไปถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ไปจ่ายดีกว่านะคะข้อยก็เลยอ่าติดต่อไปทางบ้านนะคะว่าอ่าจ่ายบ่ได้คันบ่อ่าอยากขายก็ขายคนอื่นโลด <laughs> จั่งซี้นะคะทุกคนนี่แหละเรื่องที่เราบ่คิดบ่คิดบ่ฝันมันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นการโอนเงินกลับบ้านเราน่ะอย่าโอนเงินถี่นะคะทุกคนถ้าโอนเงินถี่น่ะเราก็จะถูกอ่าอ่าตรวจสอบแบบซี้ล่ะค่ะแล้วก็สาเหตุก็คือเนื่องจากว่าข้อยน่ะอ่าบ่ได้ทำงานน่ะค่ะเงินอ่าแบบว่าอยู่ในช่วงที่ตกงานเว้าง่ายๆโลดกับทุกคนแล้วข้อยสิได้เงินมาแต่ไสจำนวนมากมายแล้วก็ส่งเมียบ้านส่งกลับบ้านเอ่อเดือนหนึ่งน่ะตั้งห้าหกครั้งจั่งซี้น่ะค่ะมันก็เป็นอ่าเฮ็ดให้เขาสงสัยน่ะค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ข้อยก็อ่าส่งอ่าใบสกัดน่ะจากอ่าคีบร้านน่ะค่ะแล้วก็ส่งไปให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นแหละก็เลยเอามาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะว่าการส่งเงินกลับบ้านอย่าส่งบ่อยนะคะอ่าปีที่ข้อยส่งบ่อยๆ <coughs> ปีที่ข้อยทำร้านค้าน่ะบ่มีปัญหาค่ะทุกคน ปีนี้มีปัญหาก็เพราะว่าทางเมืองไทยน่ะเขาอยากได้อ่าเก็บภาษีจากอ่า จากเฮานะคะว่าเฮาน่ะได้เงินมาแต่ไสเป็นเงินจากอีหยังแน่แล้วก็ทางอ่าสวีเดนคือกันนะคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่าแจกแจงตามจริงแล้วนะเขารู้ทุกอย่างเลยในสวีเดนเพราะระบบอ่าระบบของเขานะอ่ารัดกุมนะคะระบบอ่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเขารัดกุมมากนะคะแต่ว่าที่ที่เขาถามก็เพราะว่าอ่าทางอ่ามันใช้เวลาในการโอนไปทางเมืองไทยนะคะทุกคนนั่นแหละก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกทุกคนฟังนะคะว่าถ้ามีเงินน่ะให้โอนเดือนละครั้งหรือสองครั้งอย่าโอนเดือนละห้าหกครั้งคือข่อยนะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะมื้อแลงก็จะไปทำงานเลิกอ่าสามทุ่มสี่สิบนะคะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย